สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ น้ำหวานจาก namwanjung Channel นะคะ เราอยู่ในครัวกันแบบนี้ วันนี้หวานจะมีเมนูมาแนะนำนั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้บอกเลยว่ามีไม่เยอะเลย แล้วก็ไม่กี่ขั้นตอนก็ทำกินได้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนั้น ไปชมกันเลย เรามาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือนะคะ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบอบแห้งนะคะ ตัวที่หวานใช้จะเป็นยี่ห้อไร่ทิพย์ขนาดประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด บาท เกลือที่ใช้จะเป็นเกลือ ไอ โอ ดี หรือว่าเกลือฮิมาลายันก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าหวานแนะนำตัวนี้อร่อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาล้างน้ำประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผึ่งลมให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานรอกันนิดนึงหลังจากที่เราผึ่งลมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมานำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะเราจะเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันโดยใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาที แนะนำหมั่นเปิดเช็คก็ดีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกหม้อแต่ละยี่ห้อ อุณหภูมิหรือว่าเวลาอาจจะใช้ไม่เท่ากันนะคะ ก็ระวังมันไหม้ด้วยนะ สิบนาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรานำมาเขย่าอีกรอบ อืม สีเริ่มเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือประมาณสิบนาที ครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ เรามาดูผลงานกันเลย ทาดาน ว้าว สวยงามน่ากิน เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนิดนึงนะคะ แล้วมาจัดจานกัน หวานว่าสีขนาดนี้ก็กำลังดีแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบเข้มกว่านี้ก็ เพิ่มเวลาเอาได้เลย แต่ระวังมันไหม้นะคะ เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ เพิ่มความน่ากินอย่างนี้เดี๋ยวเราจะโรยเกลือลงไปนิดนึงนะคะ เรียบร้อย พร้อมรับประทานค่ะ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นหนึ่งในเมนูที่ทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำหวานจังด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่หวานเคยทำก่อนหน้านี้นะคะ แบบนี้ คราวหน้ามีอะไรจะมาแนะนำอีกนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ